เปิดแล้วเว้ย
รายการหลอนขึ้นมาแล้วบอกเลย
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วครับ
เออ
อ่ะทุกคนย้ายมาเพจนี้ ก่อนนะครับนะ
โอเคเอ็มไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว
โอเคโอเคโอเค
ขึ้นมาเมื่อกี้เมื่อกี้ผิดพลาดนิดนึงแป๊บนึง
สปอนเซอร์โทรศัพท์ใหม่ต้องเข้าแล้ว iPhone สิบห้า Pro Max มา อ่ะทุกคนย้ายมาต่อเพจนี้เลยรายการหลอนนะครับผมนะ
มาแล้ว
คนว่ายัง
มาแล้วร้อยยี่สิบหกแล้ว
แรกๆก็ตลกอยู่หรอก แต่เข้าไปเดินเท่านั้นแหละโอ้โห
ร้อยสี่ห้าแล้ว
หาไม่ออกครับผม
ฮะ
ร้อยสี่ห้า
โคตรเดือดอะที่เนี่ยเดือดจริง
โอเค โอเคผมนะสวัสดีทุกท่านเลยนะผมนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมนะ
เอาทุกคนย้ายมาเลยนะก่อนออกกดไลค์กดหัวใจรัวๆให้ก่อนนะ
วันนี้
แล้วออกมาต่อเพจนี้เลยรายการหลอนนะครับ
อุ๊ย วันนี้ผมมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะ support อีกแล้วนะครับ
ก่อนออกกดไลค์
เขาบอกกล้อง
ผมนะ
กดหัวใจรัวๆให้ก่อนเด้อ
มันเป็นฝ้าเลย
เช็ดเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยได้ปะ
กล้องหลังเหรอ
แล้วออกมาต่อเพจนี้เลยนะรายการหลอนนะครับ
อ่าเช็ดกล้องหลังหน่อยนึง
อืม ไหนวะ
หายปะ
ยังปักหมุดยัง
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะทุกคนย้ายมาเลยย้ายมาเลยเพจนี้รายการหลอนย้ายเข้ามาเลย
โอเคโอเคบอกหน้าลูกเพจว่าขอคนละแชร์หน่อยช่วงนี้คนดูอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าเอ่อเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
ย้ายมาเลย ใช่คนเดินทางมา
โอเคนะครับผมนะช่วยกันแชร์หน่อยนะครับผมนะตอนนี้คนดูอาจจะน้อยนะครับผมขอสักหกเจ็ดร้อยคนดูก็ได้นะครับผมนะเพราะว่า
คนดูอาจจะน้อยหน่อยนะช่วงนี้นะครับผมนะเมื่อกี้ก็ขึ้นมาเท่าไหร่
เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับผมคนเดินทางกลับกทมนะครับผมนะ
เจ็ดร้อยอ่ะ อ่า
ช่วยทุกคน support ช่วยกันทุกคนแชร์ให้ผมทีนะครับผมนะวันนี้ผมมีผู้ใหญ่ใจดีมาใหม่นะครับผม ช่วยทุกคน support
วันที่สี่เอ้ยวันที่ห้าวันที่หกเนี่ยไม่เกินนี้หรอกคนดูน่าจะปกติคงที่ อ่ะทุกคนย้ายมาก่อนเร็วมา ย้ายมาเพจรายการหลอนเลยนะ ก่อนออกกดไลค์กดหัวใจรัวๆให้ก่อนนะครับ
โอเคโอเคฝากแชร์ก่อนนะเดี๋ยวรอยอดแชร์ก่อนอย่าเพิ่งรีบนะเดี๋ยวรอทางหลุยปิดรายการก่อน เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆครับ
อ่ะทุกคนย้ายมาก่อน ทุกคนย้ายมาก่อนเร็วย้ายมาก่อนเร็ว
โอเคปักลิงก์เรียบร้อยแล้ว
อ่ะทุกคนย้ายมาก่อนย้ายมาก่อน
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวรอ
โอเคนะผมนะ
ลงไลฟ์ก่อนนะเจอกันเพจนี้รายการหลอน
คนแชร์ก่อนตอนนี้ยอดแชร์ยังน้อยอยู่
ก่อนออกกดไลค์กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยนะ
โอเคทุกคนช่วยแชร์นะครับผมตอนนี้ยอดแชร์ยังน้อยอยู่นะครับผมนะ
ตอนนี้ยอดแชร์ร้อยสี่สิบแชร์ครับขอห้าร้อยแชร์ก่อนครับ
ขอห้าร้อยแชร์นะผมนะเดี๋ยวเล่าประวัติให้เลยนะครับผมประวัติที่นี่เดี๋ยวเอ็มจะเล่าผ่านทางวอนะครับผม
ก่อนออกกดไลค์กดหัวใจรัวๆให้ก่อนแล้วออกมาต่อเพจนี้เลยรายการหลอนตามนี้เลย
ฝากทุกคนช่วยแชร์ให้ผมทีนะครับผมนะ
ตามนี้เลยทุกคนย้ายมานะทุกคนย้ายมาเลย
โอ้ยหนาว บอกเลยเมื่อกี้โคตรเดือดอะทุกคน
เดือดจริงหาไม่ออกอ่ะ
เออนั่นมันของจริงจริง ดูมือแม่งสั่น
แชร์ไปก่อนนะครับนะเป็นกำลังใจให้กับรายการหลอนด้วยเพราะว่าวันนี้สปอนเพิ่งมาวันแรกนะครับ
ใช่ครับผมนะช่วยแชร์ผมทีนะครับผม
ทุกคนย้ายมาก่อนย้ายมาก่อน
เปิดศักราชเลย
ใช่คือ อี พี แรกเลยของสักราชเลยกับกับผู้ใหญ่ใจดีคนใหม่นะครับผม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ผมทีนะครับนะ
อ่ะทุกคนเจอกันเพจรายการหลอนนะครับผมขอลงไลฟ์ก่อนเจอกันครับ
ช่วยแชร์กันให้หน่อยนะครับ
เจอนะทุกคนขอบคุณครับกดไลค์กดหัวใจรัวๆให้ก่อนนะ เจอกันครับขอบคุณทุกคนครับเจอกันครับ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งเดี๋ยวบอลเดินเข้าไปหา
ยังเดือดอ่ะ
เดือดจริง
โอเคโอเคระหว่างนี้นะเดี๋ยวเล่าประวัติให้ฟังก่อนนะครับ คือน้ำตกแห่งนี้นะครับก็คือเป็นธารน้ำเก่า นะครับปัจจุบันนี้ไม่มีใครมาใช้แล้วนะครับผม และประวัติเขาบอกว่าเคยมีหญิงชายคู่หนึ่งนะครับมาให้คำมั่นสัญญากันในสถานที่แห่งนี้ครับผม
โอ้โห
โอ้โหเดือดจริง
ว่าแล้ว
แต่แล้วนะครับคำมั่นสัญญานั้นก็ไม่เป็นจริงครับเมื่อฝ่ายชายทิ้งผู้หญิงครับ
โอ้โห
ให้รออยู่เดียวดายอยู่ในน้ำตกแห่งนี้
ว่าแล้วทำไมได้ยินว่าว่าหนูหนาวพาหนูกลับบ้านหน่อย
โคตรเหงาเลย จริงโคตรเหงาเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับรอวันแล้วรอวันเล่านะครับก็ไม่มีผู้ชายกลับมาจนทำให้ผู้หญิงท่านนี้นะครับตรอมใจตายนะครับที่บริเวณน้ำตกแห่งนี้
อือหือ แชร์ไปทุกคนแชร์ไป
อ่ะทุกคนแชร์ให้ก่อนนะ อ่ะตอนนี้กี่คนละ
แล้วก็ป่วยนะครับเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งโดยที่ฝ่ายชายไม่เคยรู้มาก่อนเลยจากนั้นครับหลังจากที่เสียชีวิตแล้วเห็นศาลพระภูมิที่พวกเองเห็นกันไหม
ตอนนี้สี่ร้อยกว่าท่านแล้ว
นั่นคือศาลพระภูมิเพียงตาที่ตั้งให้ผู้หญิงคนนี้ครับผม
โอ้โห
วิ
เป็นดวงวิญญาณคอยเฝ้าสถานที่แห่งนี้และรอวันที่ผู้ชายกลับมาครับ
และเห็นในนั้นมีเหมือนกุมารด้วยนะ
ใช่ โอ้โหเดือดจริง
หรือว่าไม่ใช่กุมารข้างในนั้นหรือว่าเป็นรูปปั้นหญิงสาวคนนั้น
น่าใช่กลัวเป็นรูปปั้นหญิงหญิงหรือเปล่า
เฮ้ย
และหลังจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายคนไหนนะครับที่เข้ามาในบริเวณนี้ผู้หญิงคนนี้จะคิดว่าเป็นสามีตัวเองเสมอครับ ในขณะที่พวกเองกำลังเข้าไปอยู่เขาก็คิดว่าพวกเองคือสามีของเขา
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้วหลุย
จนทำให้ที่ทานน้ำตกแห่งนี้ไม่มีใครกล้าเข้ามาอีกเลยครับผมเพราะจะเห็นเป็นดวงวิญญาณผู้หญิงอาฆาตครับผม
อ่ะ สี่ร้อยแปดสิบท่านแชร์หน่อย
อือหือ
คร่าวๆประมาณนี้ครับ
โอ้ย ยังเดือดอ่ะ บอกแล้วยังน่ากลัวจริงทุกคนช่วยผมแชร์หน่อยนะครับผมนะ
อ่ะห้าร้อยแล้วห้าร้อยคนแล้วแชร์อ่ะเดี๋ยวเราลุยแล้วมา
ประวัติรู้ใช่ไหมอย่าเก็บไปนอนฝันนะครับผมพวกโสดนะครับผม
อืม นะ เพจสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอเช็ดกล้องหน่อยก็กล้องอยู่ไหน
ใช่ ลุยถือกล้องใช่ไหม
ใช่พี่
ไปผมลุยให้เลยเถอะ
ไฟฉายอยู่ไหนวะ
มีป่ะไปฉาย
อ๋ออยู่นี่มันหมดมันหมดหมดแล้ว
อ่า
แป๊บนึงนะทุกคนขอเช็ดกล้องก่อนกล้องมันฝ้าอากาศ
เฮ้ยเดี๋ยวกูถือกล้องให้
อ่า
หมอกมัน
ไม่ใช้
โอเคโอเคดีละ
ติดกล้อง ไปลุยถือกล้องก็ได้
มา
เดี๋ยวเราพาไปจุดตรงนี้ดีกว่า
ถ้าพี่ถือกล้องพี่จะด่ามันทั้งเทปไง
ไม่เป็นไรอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้ใหญ่ไอ้เฮ้ยไม่มันเปิดศักราชเทปแรกของผู้ใหญ่ใจดีคนแรกของรายการหลอนด้วย
โอ้ยนี่นะทุกคน
ใช่พี่
สักราชเลยนะ อี พี แรกของของเดือนนี้เลยของวันนี้เลยนะครับผมนะของปีนี้นะใช่
ใครที่เดินทางอยู่นะฮะก็ดูรายการหลอนได้นะก็ขอให้เดินทางกลับ
ใช่
ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะทุกคน
ครับผม
ดูไปหลอนไปนะผมมาขับรถไปแล้วโอ้ยหลอนหลอน
แต่ถ้าใครปาร์ตี้อยู่นะมึงหยุดปาร์ตี้ก่อนแล้วก็มาดูรายการหลอนเพราะว่านี่เพจสุดท้ายแล้วพอดูเสร็จปุ๊บนะมึงก็กลับไปปาร์ตี้กันต่อได้นะทุกคน
เออ ใช่ของค่ำคืนนี้ ใช่หรือไม่ก็ปาร์ตี้ไปแล้วก็เอาโทรศัพท์เสียบกับทีวีจอใหญ่เชื่อม
ใช่ครับ
YouTube เลยเปิดจอใหญ่ดูทั้งบ้านเลยดูทั้งตำบลก็ได้
อืม มีมีโปรเจคเตอร์ไหมมีโปรเจคเตอร์ไหม
เออเสียบโปรเจคเตอร์ดูทั้งบ้านเลย
เออโปรเจคเตอร์เนี่ยทั้งบ้านใส่
เออ
อ่า home theater สักหน่อยก็หึ่มแน่นอนนะอ่ะไป
ใช่
ไปลุยเลยดีกว่าป่ะ
เคหลุย ตกใจเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวผมกับพี่นพจะลุยกันต่อไหนอะไรอะคืออะไร
กี้มันเหมือนมีที่ดือบอกอะสบายสีสีทอง
เดี๋ยวนะอันนี้ต้นอะไรเนี่ย
เออ
ไม่รู้กูบอกไม่รู้เหมือนกัน
เออทำไมต้นใหญ่จังอ่ะพี่ผมผมก็ไม่ได้สังเกตว่า
อันนี้ต้น
น่าจะห้าห้าคนโอบอะ
มันคือต้นอะไรอ่ะ ใช่
ต้นเคียนป่ะไม่เคียนป่ะ
วิใหญ่จริง
เนี่ยต้นเคียนนะเนี่ย
ทุกคนต้นอะไรอ่ะรู้ป่ะใช่เหรอ
ต้นเคียนนะ
เนื้อทุกคนขอขออนุญาตนะครับผม
ต้นตะเคียนเหรอ
ไหนไหนขอไฟหน่อยดิ
นะ
เฮ้ยเอาแล้วถ้าเป็นต้นตะเคียนนี่เป็นเรื่องเลยนะ
ว่าต้นเคียนนะ ต้นเคียนนะ
ผมก็ไม่รู้ว่าต้นตะเคียนโห
โอ้ยน่าจะห้าคนโอบนะใหญ่จริงทุกคน
ใช่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริง
ทุกคนเดือดจริงดูดิ
นี่ต้นเคียนนี่
ดูดูแล้วมีเหมือนพวกปลักหักพังสารเสริมมาทิ้งหมดเลย
ใช่ไหม ใช
เฮ้ยอะไรขาวๆวะนะกลางไฟฉายอะเห็นไหมเฮ้ยอะไรขาวๆวะนะ
่ ใช่แล้ว อ่าใช่แม่เคียน
อันไหน
ใช่เห
ใช่เหรอ
<laughs>
รอ
โอ้ยต้นตะเคียนทุกคน
เออ
วิ
หมวยหมวยต้นตะเคียนเว้ย ขออนุญาตครับแม่ขออนุญาตนะครับลูกไม่ตั้งใจ
วิ
เนี่ยเนี่ย
นะครับ
โอเคสักครู่หนึ่งใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน
เนี่ยเนี่ยต้นคู่เนี่ยใช่เลย
ตะเคียนคู่เหรอ
อ๋ออันนี้ก็ต้นตะเคียนเหรอ
เออใช่
โอ้ยมีนะเนี่ย
โห
ไม่ได้ตั้งใจนะครับผมเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจนะครับ
เอาละไง เอาละไง
มึงไปทำอะไรอ่ะ
ไปโอบเขาไง
ไปไปโอบด้วย
เออ
เดี๋ยวแม่มามาหามึง
ใช่
ถ้าแม่มาแม่มาดีนะครับผมนะมาให้โชคให้ลาภก่อนปีใหม่นะแม่นะ
มาแล้วให้หวยดิเออต้องบอกว่ามาแล้วให้หวย
ใช่ถ้าแม่มาขอมาดีมาให้โชคให้ลาภ ได้โชคให้ลาภก้อนโตเดี๋ยวรอบหน้าจะมาใหม่นะครับผม
อ่า
มาทำบุญให้นะแม่ โคตรสุดเลยเมื่อกี้ไปโอบไปกอดเขา
เฮ้ยมีคนบอกต้นมะเขือพี่
ไม่ต้องจับ
บล็อกไปเลย
ระวังให้ดีนะเขาบอกว่าตรงนี้แรงนะเว้ย
เป็นเรื่อง เป็นเรื่อง เฮ้ยต้นมะเขือแม่งไหนอ่ะ
ระวังนะบอกไว้ก่อนนะตัวใครตัวมันนะ
ใครบอกต้นมะเขือวะแบนเลยไม่เห็นแล้วมะเขือเนี่ยลูกขนาดไหน
เป็นเรื่องแล้ว
โอ้โห ปวดหัวแล้ววะหรือ
เฮ้ยแต่อันเนี้ยทำไมถึงมีอะไรนะ
เขาบวชอันอ่า
พระ
บวช
บวชพระไอ้ยบวชบวชต้นไม้เห
ถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาบวช
บวช
รอ
ต้นไม้
ต้นไม้
เฮ้ย
เออเขาบวชต้นไม้ก็น่าจะเป็นต้นเคียนแม่เคียนเหมือนกันมั้งเนี่ย
อุ้ยต้นตะเคียนเหรอต้นตะเคียนบวช
ใช่
เออทำไมต้นตะเคียนเยอะจังอ่ะ
เขาเรียกว่าพิธีบวชต้นไม้นะครับเขาบอกว่าที่เนี่ยเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยแรง
มึงอย่าเล่นนะกลับไปหามึงที่เต็นท์นะกูบอกไว้ก่อนน
อ่าไม่
เอา
ะ
ต้องมานะครับถ้ามาก็มาดีมาโชคลาภนะ
แล้วไง เอาแล้วไง
เอาแล้วนะ
ครับผม อ่าสู้นะครับ โอ้โหแล้วโคตรเก่าเลยนะดูดิ
ต้นตะเคียนเก่าเก่าจริงอาดูเก่าจริงนะ
ไม่ใช่แบบมาใหม่นะ ตะไคร่ขึ้นเลยดูทุกคนเห็นไหม
ทุกคนเก่าจริงนะ อุ้ยยังหลอน ยังหลอนเลย เอาทุกคนแชร์หน่อย
โหแล้ว แล้วไลฟ์แรก อี พี แรกมาเจอสถานที่อย่างเนี้ยเหมือนดงตะเคียนเลยนะ
ใช่
น้ำตกดงตะเคียนโคตรเดือดเลย
เฮ้ยเหมือนเราอยู่ดงตะเคียนล้อมรอบเราอยู่อ่ะ โคตรเดือดอ่ะ อ่ะทุกคนแชร์หน่อยเอ้ยเสียงอะไรวะ ผมว่าผมได้ยินเสียงผู้หญิงสาวคนนั้นอีกแล้ว
เสียงร้องวะ ใช่เหรอ
ใช่
แนะนำให้ใส่หูฟังกันทุกคน
เนี่ย
เฮ้ย
ผมได้ยินเสียงหญิงสาวคนนั้นอีกแล้วอ่ะ ลูกเพจเขาก็ได้ยินกันด้วยประเด็นอ่ะ
ลูกเพจนะใครที่ใส่หูฟังนะจะได้ยินชัดเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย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 
อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงทุกคนอะไรร่วงลงมาไม่รู้
อุ้ยอะไรมันเหมือนเหมือนไอ้เนี่ย
เฮ้ย
เหมือนมีตัวอะไรกระโดดข้ามไปอ่ะ ไม่ใช่ลิงนะ
เฮ้ย เป็นเรื่องพี่ เอาแล้วไง อ่ะเจ็ดร้อยท่านแชร์ให้หน่อย เจ็ดร้อยท่านนี้แชร์ให้นะ
ไม่ทักนะเมื่อกี้มีคอมเมนต์จากลูกเพจบอกว่า
เฮ้ย อีกแล้วคาตาเลย
เหมือนมีผู้หญิงยืนอยู่ตรงหน้าต้นไม้อะนบ
อ้าว
ตรงไหนวะต้นไหนเอ็มต้นไหน
เฮ้ยแต่เมื่อกี้คาตาเลยใครเห็นมั่ง
เหมือนเขาก็โดดข้ามหรือเปล่าวะ
ใช่
เนี่ย บนต้นไม้เมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรกระโดดข้ามมาอยู่นะ
อะไรดังปึ้งอ่ะ และอะไรดังปึ้งอ่ะ
แต่ว่าไม่น่าใช่ลิง
ลิงไม่มีพี่
ไม่มีลิง
จริง แต่เสียงหญิงสาวคนนั้นน่ะเขาร้องโอดโอยอีกแล้วอ่ะ
พี่สาวครับ พี่สาวเฮ้ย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 
เฮ้ยใคร
วิ่งเรียบร้อยเมื่อกี้นี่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 
ใคร
สีทองสีทองซูมซูม
พี่พี่
ซูม เอ็มเอ็มเอ็มเห็นไหมสีทองยืนอยู่ยืนอยู่ฝั่งนู้น
พี่ส่องไฟไปหน่อยไม่ มืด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 
ซูมซูม ซูมซูมซูม อ่านเลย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 
เมื่อกี้ใครใครยืนอยู่ไม่รู้
เห็นไหม
เฮ้ยอะไรลอยผ่านกล้องอ่ะ
ไม่รู้ว่า
สวัสดีครับพี่
พลังงานเหรอ พี่สาววะ
พี่ครับสวัสดีครับ
เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม
เห็นพี่เอ้ยหรือว่า
เฮ้ยเฮ้ยหายไปแล้ววะ
หรือว่าเขาคิดว่าเราเป็นผัวเขา
ไม่น่าใช่ฮะ
พอเขาจะคิดว่าคนที่เข้ามาในเนี้ยคือผัวเขาทุกคน
ผมไม่ใช่ผัวนะครับผมนะผมมีเมียมีลูกมีครอบครัวนะครับผมนะ
ไม่ทักนะเราจะไม่ทักเลยนะครับเห็นอะไรยังไงปล่อยผ่านไปเลย
พี่ไฟหมด
หลุย
เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ประเภทว่าถ้าทักปุ๊บ เขาจะตามอย่างเดียวเลยแล้วที่นี่แก้ยากด้วย
อ้าว
โอ้ย
อ้าว
โอเค
สวยแล้วมีอุ้ย
หลุยถ้าเจออะไรห้ามทักนะแล้วเราเห็นแล้วปล่อยผ่านเลยทำไมไม่รู้ไม่ชี้พอ
เอาดีพี่
เออจริง โอ้ย
ได้ ไป ลุยเลยดีกว่า มา เอาทุกคนแชร์ให้อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
ทุกคน
เอ็มเต็มเต็มเลยดูดิเห็นป่ะต่อหน้าเลย
ต่อหน้าเลย ต่อหน้าเลยอะไรไม่รู้ใหญ่มากร่วงลงมา
ลูกเพจนะเห็นไรนะพิมพ์คอมเมนต์ได้นะแต่เราไม่ขอทักนะทุกคนลูกเพจเราไม่ขอทักนะเพราะว่ามันอันตรายจริงนะที่เนี่ยนะคือทุกคนน่าจะรู้นะพวกคนที่กลับบ้านนอกต่างจังหวัดนะต่างจังหวัดกับกรุงเทพนะมันไม่เหมือนกันนะทุกคน
ใช่
ถ้าโดนนี่คือโดนแก้ยากนะพวกของของตามป่าของแบบเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบกเจ้าป่าเจ้าเขาอะแรงจริงนะทุกคนเราไม่ขอท้าแรงๆนะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ย
เป็นเรื่องแล้วเอ็มเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแรงเกินแล้วเฮ้ยเริ่มแรงแล้ว เฮ้ยอะไรอะดังเพ้งเหมือนของแตกอะ เฮ้ยคืออะไรวะ
ไม่รู้หรือ
เฮ้ย
เป็นเรื่องแล้วหรือเป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ยผมงงเลยเมื่อกี้
เหมือนมีแบบ
อ่าเจ็ดร้อยกว่าท่านแชร์ให้หน่อยครับ
เหมือนมีอะไรเดินเดินแล้วแบบทำแตกอะ
ใช่
ทุกคนครับ จิตแล้วท่านสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับนะ
ไม่ทักไม่ทักไม่ทักพูดในใจอย่างเดียวไม่ทักไม่ทัก
สวยแล้ว
ให้ลูกเพจทักไปให้ลูกเพจคอมเมนต์ทักไปก่อน
แต่แต่พยายามจะไม่ทักมันก็ไม่ได้อะดิ
โอเคโอเค ลูกเพจเจ็ดร้อยท่าน
เราต้องนิ่งเหรอ
ครับผมลูกเพจเจ็ดร้อยท่านนะครับนะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมนะเปิดศักราชใหม่พศใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผมนะขอบคุณมากครับ เอาเลยป่ะ
อ่านะครับผมนะคลิกเข้าไปสมัครกันเยอะๆมีคนพิมพ์มาลูกเพจบอกว่าใครยืนอยู่ใส่ชุดสีขาว
ลูกเพจ
จริง
ลูกเพจลูกเพจพิมพ์ได้นะผมเราเห็นเราอ่านแต่เราจะไม่ขอไม่ขอทักนะเพราะว่าที่นี่แรงจริงนะที่นี่เป็น
จริง
ลูกเพจพิมพ์มาเลยลูกเพจเห็นตลอดเลยเดี๋ยวกูจะรายงานให้เรื่อยๆ
เออ โอเคโอเค
ลูกเพจพิมพ์มาว่า
เราอยู่
ตรงไหนมึงก็แค่บอกแค่ว่าไม่ต้องตามมานะ
ใครใส่ชุดขาว ยืนอยู่
เราอยู่ภาคเหนือนะมันแรงจริงนะครับนะของเหนือนะของเหนือของใต้ของอีสานอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ทักไม่ได้แล้วเฉียวหน้าเลย
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้เฉียวหน้าเลยเมื่อกี้
อะไรไม่รู้เฉียวหน้าพี่นพเลยอะเฉียวหน้าจริง
คือ คือมันก็ไม่ใช่มีแค่ผู้หญิงแค่คนเดียวนะมันต้องมีอย่างอื่นด้วยครับเพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาด้วย
เฮ้ยหลุยเราไปขอเข้ามาพี่สาวสงสารดีกว่า
ปะ ปะ
ไปเอ็มเดี๋ยวเดี๋ยวพาลูกเพจไปขอเข้ามา
ลุยเลยพี่ เดี๋ยวเราพาลูกเพจไปลุยเลยมา
ขอเข้ามาพี่สาวสงสารดีกว่า
ไปไปขอเข้ามาที่ศาลด้วยแล้วรีบออกมา
ไปลุยเลยมา
ไหนวะหลุย
จะได้ไม่เสียเวลานู่นลูกเพจรอรอดูอยู่ปะ ทุกคนแชร์ให้หน่อย
เดี๋ยวแล้ว เราเราอุ้ยอุ้ยแค่ขนลุก
ขนลุกจริง
ขนลุกจริง เดี๋ยวเราไปขอเข้ามาบอกกล่าวพี่สาวนะว่าเรามาทำงานมามามาดีถ้า เขาอยากกลับบ้านถ้าเขาให้โชคให้ลาภเราเรามีเงินมีทองเรามาเราจะมาทำบังสกุลให้เขานะ
เฮ้ยไอ หืม
อะไร อะไร
เอ
สัน่ติเสรีเนี่ย
อ ก็ไม่ต่างจากที่คุณทำงานหาเช้ากินค่ำหรอกครับพวกผมก็ทำงานกลางคืนเหมือนกันครับผม
มึงไม่
ใช่
นะคุณสันตินะคุณสันติเสรีนะครับ
ชอบมึงอยู่เฉยเลย
พี่สันติคุณไม่ชอบคุณก็ดูไปครับผมมันเป็นงานของผมนะครับผมมันเป็นงานของผมนะครับถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องเสนอไม่ต้องเสนอนะครับผมนะ
ใช่จะติจะติเราเรื่องงานหรืออะไรอ่ะเราไม่ว่าเลยจะด่าหรืออะไร
ใช่
ไอ้สันติมึงเอาเวลาไปดูแลเมียมึงเถอะไปไอ้เหี้ย
อ่ะ เราไม่ว่าเลย ใช่ แต่พิมพ์มาอย่างนี้มึงโคตรเกลียดเลยแบบนี้จริงๆนี่คนทำงานนะเว้ย
อุ้ย ไปไปพาพาไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวก่อนทันไม่ทันไม่รู้เดี๋ยวพาไปเที่ยวหาสัญญาณก่อน เฮ้ยเออเอ็มอยู่ด้วยวะ เฮ้ย
ถามถามสันติด้วยมึงมึงกล้าชนป่ะเดี๋ยวกู inbox ไป
เออสันติกล้าชนป่ะเดี๋ยวผม inbox ไปถ้ากล้าชนอ่ะคอมเมนต์ขึ้นมา
เออ คนอื่นเขาติเขาอะไร โถพวกผมก็ไม่ไปด่าไม่ไปอะไรไม่ว่าถ้าติถ้าอะไรเราได้เราเราน้อมรับแต่อันนี้อือหือ
เออ เราทำงานของเรา ใช่ สัญญาณไม่มีเลยว่ะที่เนี่ยสัญญาณหายหมดเลยหรือ เวลาเดี๋ยวผมไปคอมเมนต์หลัง อุ้ย
ใช่เพราะคนพิมพ์ด่าพิมพ์อะไรเราเราไม่ว่าอยู่แล้วแต่ขออย่าด่าพ่อแม่แค่นั้นเองแต่ด่าหรือติหรืออะไรเราก็ไม่ว่า
ใช่
แต่นี้มันเกินไปอ่ะจริงๆเกินไปจริง
ใช่ เราทำงานในส่วนของเรา
เนี่ยบอกมันบอกทักมาได้เลยครับผม
โอเค
มันพิมพ์มาว่าทักมาได้เลย
เอ็มเอ็มเอ็มมันบอกทักมาได้เลยพิมพ์ทักไปหาเลย
กูทักไป
โอเคเดี๋ยวทีมงานทักไปคุยนะครับนะไม่ต้องบล็อกนะ
ไอ้เหี้ยมึงมึงจะไม่ให้พวกกูมีที่ยืนเลยเหรอมึงจะไม่ให้พวกกูมีงานทำเหรอมึงบ้าเหรอ
เออ เออ
พวกกูไม่ได้ไปทำอะไรให้มึงนะเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงบอกหนาวอ่ะ
เสียงเสียงมาอีกแล้วว่ะเสียงมาอีกแล้วแต่ไม่อยากทัก
ไปแล้ว
เสียงบอกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตรงศาลมีใครยืนอยู่ปะพี่นพพี่นพพี่นพใช่ปะใช่ไหมแป๊บนึงผมซูมแป๊บนึงนะ
เหมือนเหมือนเหมือนมีเงายืนอยู่
เฮ้ยแป๊บนึง
หลังศาลตรงแทงน้ำอ่ะตรงแทงน้ำยืนอยู่ พี่สาวครับ
เฮ้ยพี่นพตัวดำปีเลย
วิ่งไงดู
ทุกคนดู
ดูดูขยับเลยเห็นไหม
พี่เป็นเงาคนเลย
ขยับเลย
พี่นพมาดูพี่นพมาดูกล้องมาดูกล้อง นี่เห็นไหม
เออ
นี่เห็นปะเป็นคนเลย หัวไหล่
อุ้ยเป็นเงาเป็นเป็นเงาคนเลยเอ็ม
ตัวแขนตัวเฮ้ยเป็นตัวเลย
หลุยสูง
ใครวะ
ไม่ต้องไปบล็อกมานะคะ เดี๋ยวรอให้ลูกเพจทัวร์ลงนะ
เฮ้ยดูดิ
เดี๋ยวพี่หมวยจะพูดอะไรบางอย่าง
เฮ้ยทุกคน
โอเคโอเค
ทุกคนครับ
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
อ่าทักไปแล้วครับทักไปแล้วครับ
ใครอ่ะใคร
สันติตอบข้อความด้วยครับ
สันติทักไปแล้วนะ
พี่นพไปดูไปดู
สันติทักไปแล้วนะตอบข้อความด้วย
ไป ไปดู
อุ้ย
พี่นพใครยืนอยู่ไม่รู้
ไม่รู้
เฮ้ยชัดจริงโคตรชัดเลยผมซูมแบบซูมอย่างนานอ่ะ
ขออนุญาตหรือไม่มีใคร
เฮ้ยมันไม่มีใครเลย
ขออนุญาตนะครับ
ทุกคนใครเห็นไหมคอมเมนต์มาหน่อย
สาธุปู่กับย่านะครับนะหนูและทีมงานนะคะหากอะไรสถานที่อย่างนี้
เฮ้ยเสียงบอกหนาว เสียง
หนูและทีมงานไม่มีเจตนาลบหลู่ไม่มีเจตนานะครับนะ
เฮ้ย อะไรลอยมา
หนูทำงานของเรานะเรียนรู้สึกมาอย่างใด หากหนูและทีมงานมีผิดพลาดถึงไม่ตายไม่ใช่ตายถึงตายใครก็ดี หนูและทีมงานขออนุการขอขมาและขอให้ด้วยนะ
อย่าทักเหรอพี่หูยถ้าเกิด มันทำไม่ได้จริงๆอ่ะ
อย่าได้ถือโทษโกรธหนูและทีมงานเลย
มันไม่ทักไม่ได้เลยมันชัดมากอ่ะจริงๆนะ เนี่ยลูกเพจบอกมีคนยืนดำข้างแทงใช่พี่ แล้วดูมันไม่มีใครนะแล้วใครจะเข้าไปยืนได้ดูดู
ตอนดูดีเลยอ่ะเพราะว่ามันมีเงาดำยืนอยู่ข้างแท้ง
ดูดิเดี๋ยว เฮ้ย แปดร้อยกว่าท่านแล้วแชร์ให้หน่อย
อ่าบอกสันติอ่านแชทด้วยทักไปแล้วครับ ทักไปแล้วครับ
พี่สันติครับพี่อ่านแชทด่วนเลยครับ
สันติครับ วานฝากอ่านแชทเราทีนะครับผมนะเราทักหาท่านแล้วนะครับผมนะ
นะเพราะใครติใครด่าว่าอะไรเราเราก็ไม่เคยว่าอยู่แล้วนะครับนะแต่ขออย่างเดียวอย่าด่าพ่อแม่แค่นั้นเอง นะครับแต่แต่แต่แบบเนี้ยมันเกินไปแล้วแบบเนี้ยเกินไปจริงๆนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
ใช่ ทั้งที่คุณก็รู้ คุณก็รู้อยู่แก่ใจคุณก็ดูเพื่อความบันเทิง
ใช่
ใช่ครับผมนะดูเพื่อความบันเทิงแชร์ไปดูเพื่อความบันเทิงไม่ต้องมาเดือดร้อนของคุณคุณดูว่าคุณก็ดูไปครับผมมีหน้าที่ดูก็ดูไปนะผม
พี่โน้ตผมขออะไรอย่างเนี่ย
ว่า
รบกวนนะคะรบกวนให้เกียรติการทำงานของพวกเรานะคะ
เราจะเดินไปตรงนู้นไปดูให้ชัด
อย่าล้ำเส้นกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ามาล้ำเส้นกันนะคะ
เฮ้ย
ใช่
เข้าใจนะครับผม หลุยมันรกอันตราย
พี่ เอาดีถ้างั้นเราเดินไปตรงนี้ได้ไหม
มันอันมันรกจริงๆเดินขึ้นไปเลยเหรอ
ก็ส่องได้เหมือนกัน
ไปเดินเดินเดินเอ้ย
จะได้รู้เลยว่าว่ามันจะมีคนคนมันจะเข้าไปยังไงดูดิ
มันมีทางเดินตรงนี้ป่ะเดินเดินตามทางป่ะ
มันเข้าไปไม่ได้นะแล้วใครไปยืนอยู่ตัวดำเลยเป็นคนเลยอ่ะ
เออ
เป็นร่างดำเหมือนเงาดำอ่ะ เฮ้ยเสียงใครวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสียงใครวะ
ดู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 
นี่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 ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกพี่ ระวังร่วงนะดูดิ คนจะเข้าไปยืนได้ไงอ่ะ
มันไม่มีใครยืนเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมเงาดำยืนยืนตรงแทงน้ำใช่ป่ะ
ใช่ เป็นร่างคนเลยอ่ะ
ขอเข้ามาด้วยนะครับ
บอกสันติไปดูในคำกรองข้อความครับ
เฮ้ยเฮ้ย
Facebook ไม่ได้เป็นเพื่อนกันมันจะขึ้นข้อความแชทในคำกรองข้อความครับ
พี่สันติครับ พี่สันติรบกวนไปดูที่คำคำขอส่งข้อความเลยนะครับผมนะ เข้าไปด่วนเลยนะครับ
เรา เราทักไปหานะไปดูที่คำกองข้อความนะครับผมพี่สันติ
พาขึ้น ใครจะพี่เฮ้ยพี่มันยืนไม่ได้
มันยืนไม่ได้มันเป็น
มันเป็นทาง slope ลงดิ่งอย่างนี้ดูยืนยังไง
ไม่ถ้าเป็นคนยืนอะ
แล้วมันดูตัวดำปีเลย
ถ้าคนเดินมันก็ต้องมีเหยียบกิ่งไม้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ทุกคนดูดิไม่มีใครเลยนะแล้วเมื่อกี้ที่เห็นคืออะไรแล้วดูมีแต่ป่า
ลงไปนะอย่าเดินลงไปนะอันตรายนะ
มีแต่ป่า
เดี๋ยวมันจะเป็นร่องเหว
พี่นพระวังกิ้งเพราะว่าต้นหนามกิ้งไปเรียบร้อยเลย
โอเคโอเคโอเค โอ้ยเรียบร้อยเลย
ใช่ อ่ะทุกคน นะครับผมนะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ด้านล่างสมัครเข้าไปให้ผมหน่อยช่วยพี่นพหน่อยนะครับนะนะครับพี่นพมีสปอนเซอร์ครั้งแรกนะครับนะ
ครับผมนะช่วยหน่อยครับ
ช่วยพี่นพหน่อยนะครับนะพี่นพจะได้มีสปอนเซอร์ต่อไปนานๆนะครับกับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ แอท ยู วี ไอ พี แปดแปดลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ด้านล่างคลิกเข้าไปสมัครกันเยอะๆนะครับผมนะแล้วบอกเขาด้วยว่ามาจากเพจรายการหลอนอย่าลืมนะ
ครับผม อืม ใช่แคปหน้านี้ไว้เลยนะส่งไปให้ดูนะ
แปดร้อยกว่าท่านแชร์เลย แชร์เลยนะ
แคปแคปไลน์นี้ไปส่งให้ผู้ใหญ่ใจดีดูนะครับผม
แปดร้อยกว่าท่านนี้แชร์ให้หน่อยนะครับเฮ้ย
มันใช่ เฮ้ย
ใครเดินมา
เสียงเดินว่ะ
แป๊บหนึ่งใครเดินมา
เฮ้ย ตอนนี้นะมีเสียงเดินรอบเลยนะ
ได้ยินใช่ไหม
ถอย
ชัดมาก เฮ้ยแต่เมื่อกี้ เฮ้ยพี่มันเป็นทางขึ้นป่าเหรอ
เฮ้ยเราอย่าไปนั่นเลยเว้ยหรือ
ขึ้นได้อะเนี่ย เอาไงอะ
เอาไงดีอะมันอันตรายว่ะแต่มันมันหลุยหลุยอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมมา
ขึ้นได้ไหมอะ ได้ พี่ลองเดินไปดูหน่อยเดี๋ยวผมส่องไว้อยู่ตรงนี้ว่ามันขึ้นได้หรือว่ายังยังไง
อย่าอย่าพยายามเดินเข้าไปอย่าพยายามเดินเข้าไปอันตราย
แต่มันเป็นแต่มันเป็นที่รกร้างไปแล้วอ่ะ มันกลายเป็นที่รกร้างไปตั้งนานแล้วนะที่เนี่ย
เอางี้ก่อนเอางี้ก่อน เอาอย่างนี้ก่อน เราเราเราอยู่เราอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าเหมือนมีชาวบ้านเดินเข้าไปหลายคนเลยเว้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวขอเคลียร์ด้านนอกก่อน
อ้าว
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปไปจุดสตาร์ทแป๊บนึงจุดสตาร์ทแป๊บนึง
อ้าวสวยแล้ว อ้าว
แป๊บนึงครับด้านนอกน่าจะมีปัญหาครับผมนะฮะชาวบ้านมาเต็มเลยครับผม
อ้าว ซวยแล้ววะพี่
โอเคโอเค
มีเสียงหรือได้ยินไหมเสียงอะไรพี่หรือว่าเสียงเดินเมื่อกี้
ได้ยินปะให้ลงลงไปดูนู่นก่อน
เขาเขาถามผมอะว่าได้ยินไหมเสียง ผมไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะพี่
เราเราพยายาม เราพยายามไม่ทักนะทุกคนเราพยายามไม่ทักนะเราได้เราอะได้ยินแต่เราพยายามจะไม่ทักนะครับผมเพราะว่าบางทีเราไม่อยากทักไง
ใช่แต่อันไหนที่ชัดเกินอะผมผมต้องทักจริงๆเพราะไม่ไหวแม่งชัดจริง
แต่ตอนเนี้ยผม ใช่ แต่ตอนนี้นะอันนี้ใช้วิญญาณจารย์นะครับผมนะตอนนี้ผมอ่ะเริ่มปวดหัวแล้วครับผมมันเริ่มตึบๆตรงกระหม่อมมันนะ มันเริ่มปวดหัวแล้วทุกคนแต่ผมไม่อยากอะไรมากนะ
พี่นพพี่นพ
เฮ้ย
พี่นพ
ใครเดินมา
เนี่ยผมจะไม่อยากจะทักแต่มันไม่ทักไม่ได้มันชัดอ่ะ
อย่าไปทักอย่าไปทักอย่าไปทัก
ทุกคนดูสภาพนะ นี่คือที่รกร้างมานะมันเป็นเหมือนลำธารน้ำตกแต่มันรกร้างมานานแล้วอ่ะหรือว่าเขารกร้างเขาปล่อยร้างตั้งแต่ที่เกิดเหตุ คู่รักหญิงสาวคนนั้นกับหญิงชาย
น่าใช่เพราะว่าไม่มีใครกล้าเข้ามาอาจจะมีแบบ
มันเลยร้างใช่ไหม
คน คนดูแลมาทำความสะอาดฝากิ่งไม้ฝาอะไรก็คือเย็นแล้วก็กลับ แต่ถ้าเกิดมีคนมาเที่ยวผมว่าไม่น่ามีว่ะอุ้ย
อุ้ย พี่นพพี่นพพี่นพลงก่อน ลงก่อนลงก่อนลงก่อนเฮ้ยแรงจริง
เย็นเย็น
จะอุ้ย เฮ้ยผมก็ไม่อยากจะทักเลยอะแต่เสียงชัด
อุ้ย
แล้วรีบออกมามีชาวบ้านเดินเข้าไปข้างในสี่ห้าคนเลย
มาก ทุกคนตอนนี้เป็นเรื่องนะครับมีชาวบ้านเดินมาเต็มเลยนะครับจะเดินเข้ามาข้างในที่พวกพี่เอ็มเคลียร์อยู่
โอเค
งานเข้าครับงานเข้าครับตรวจเลยครับตรวจเลย
งานใหญ่แล้วทุกคนงานใหญ่แล้วแป๊บนึง
โอเคโอเคกำลังออกมาตรงที่จุดเปิดรายการ
เดี๋ยวกูเดินเข้าไปเดี๋ยวกูเดินเข้าไปแป๊บนึง
เฮ้ยมันล้างหรือว่า หรือว่า เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มันไม่มีคนมันมันไม่มีคนมาเที่ยวมันมา
เดินเข้าไปอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวกูเดินเข้าไปครับ
ไม่มี เฮ้ย
โอเคโอเค
พี่นพไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว
ตอนนี้รีบมานะเขาไม่พอใจนะเขาไม่พอใจนะ
เหมือนเขาไม่พอใจตอนเนี้ยดังปั้งเลย
นี่ดีกว่าหรือนี่ดีกว่า
ดังปั้งเลย
เอ็มเดินเข้าไปแล้วเอ็ม
อุ้ย
เฮ้ย
เดินเข้าไปแล้ว
อะไรอะ
เอออะไรวะเหมือนมีคนมาแกล้งอะ
ลอยผ่านหน้าผมไปเมื่อกี้
ตอนนี้เหมือนมีคนมาแกล้งไงไม่รู้อะ
ลอยผ่านหน้าผมไปเมื่อกี้
หรือเอาตั้งกล้องนี้ดีกว่าหรือ
อันหนึ่งเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูก่อน ว่าเรามากันสองคนนะครับกับพี่นพนะครับดูทุกคนอ่ะผมหมุนแบบรอบรอบตัวให้เลยอ่ะ
สาธุขอเข้ามาด้วยนะครับ เอาเลยตั้งตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเราขอเข้ามานะ
เดี๋ยวรอเอ็มก่อนขอเข้ามาดูอ่ะ
อ่ะ อ่ะก่อนก่อนอื่นนะเฮ้ย
อุ้ย โอ้ย
เฮ้ยแรงเกินแล้วตอนเนี้ยไม่ดีแล้วอ่ะเหมือนเขาโกรธเราอ่ะ
แรงแรงเกินแรงเกินแรงเกิน
แม่จ๋าพี่สาวอย่ากดละ
ขอเข้ามาด้วยนะครับ อุ้ย
พี่นพโดนเหรอ
อุ้ยเรียบร้อยไม่ได้โดน
พี่นพชนเหรอ
ไม่ได้ชนไม่ได้ชน
เอาดี
ยังไม่ได้ชนเลย ก็จะให้หลุยตั้งกล้องไว้ให้เหรอ
เฮ้ย
โอเคอุ้ยอย่าโคตรหนักเลยหลุย
เฮ้ยใครเดินวะ
ยังหนักอ่ะยังหนักอ่ะ
พี่น้องใครเดินอยู่ข้างหลังผมเมื่อกี้ ใคร
มายังเหมือนมีคนเดินรอบตัวเลยว่ะ
อุ้ย เฮ้ยบอกให้ทีมรีบเข้ามาช่วยหน่อย
พี่สาวครับ
บอกให้ทีมรีบเข้ามาช่วยหน่อยไม่ไหวแล้ว
โอเคโอเคพี่สาวครับพวกเรามาทำงานนะครับผมไม่ได้มาไม่ได้มารบกวนนะครับ
พี่น้องไปยืนข้างหน้า อ่ะดูก่อนว่าตรงไหม
พี่สาวครับผมเรามาทำงานนะเราไม่ได้มารบกวนนะครับผมนะครับอุ้ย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 
โอเค ได้ วิ พี่นพ
ตรงนี้เลยหลุย มายังไง
ไม่รู้
เขามาลาโทษเลยนะครับผม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแรงเกินแล้ว ทีมรีบเข้ามาช่วยหน่อยครับตอนนี้คือแรงมากอะ
ทุกคนโลนี้นะเดือดจริงถ้าใครอยากให้เรามาซ้ำนะ พิมพ์กดหนึ่งเข้ามากดเก้าก็ได้
ใช่อยากให้เรามาซ้ำไหม
กดหนึ่งมาเลยกดหนึ่งมาให้เรามาซ้ำถ้าเยอะๆเดี๋ยวรอบหน้าก่อนกลับเราจะมาซ้ำ
อ๋อดังปังไม่ใช่เสียงปืนพี่
ไม่ใช่ครับ
มันเป็นเสียงเหมือนหลังคาเหมือนคนแบบว่าอยู่บนหลังคายืนแล้วกระทืบอ่ะมันดังปัง
เออ เออเหมือนเหมือนกับว่า
มันไม่ใช่ปืนพี่
ทุกคนเคยสังเกตไหมหลังคา
เขานึกว่าเสียงปืนไง
ไม่ใช่หลังปืนเหมือนกับว่า
เขาบอกผียิงปืนไม่ได้นะอ๋อ
ไม่ไม่ใช่ผีเขาแบบจะเหยียบหลังคาเนี่ย
หลังเหมือนหลังคามันลั่นตั้ม
อุ้ย
อ่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับก็เดี๋ยวเราออกจากพื้นที่ก่อนพอดีว่ามีชาวบ้านเดินเข้ามาประมาณสี่ห้าคนเมื่อกี้ผมก็แจ้งเขาไว้แล้วว่าพอดีว่าอ๋อมาถ่ายทำรายการแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอคุยรายละเอียดหน่อยเอางี้เดี๋ยวสปอนเซอร์ครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราขอไปข้างนอกก่อนนะครับก็เดี๋ยวกูจะไปไลฟ์นั่งเล่นเดี๋ยวกูจะไปไลฟ์ที่กอง
อ่า
นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ที่กองเดี๋ยวคุยรายละเอียดกันเอ่อคุณสันติฟังผมนะ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะคือเขาไม่ได้ด่าพ่อไม่ได้ด่าแม่แต่ว่าเขาคอมเมนต์มาว่า มาโปรโมทเว็บพนันโอเคคุณสันติผมขอพูดแบบว่า ไม่ได้ว่านะแต่อยากให้บอก ให้คุณสันติเข้าใจว่า งานของที่คุณทำกับงานผมอ่ะ มันต่างกันการที่คุณสันติเข้ามาคอมเมนต์
ใช่ครับ
อ่าเหมือนเหมือนเป็นการบูลลี่เหมือนเป็นการแบบว่าว่าเขาอย่างเงี้ยคือต้องให้นึกถึงคนทำงานด้วยว่า มันบั่นทอนจิตใจ
ใช่ครับ
เพราะว่างานที่พวกเราทำอ่ะพวกเรารู้ดีอยู่แก่ใจอยู่แล้ว พวกเรารู้ดีอยู่แก่ใจอยู่แล้วว่างานพวกเราอ่ะมันคืออะไร เรารับเงินมาเราก็ต้องทำ เราก็ต้องชัดเจนใช่ไหม แต่พอคุณมาบูลลี่อย่างเงี้ยคุณมาพูดอย่างเงี้ย มันบั่นทอนหัวใจสู้คุณไม่คอมเมนต์ซะดีกว่า
ใช่
ใช่ไหมคุณคุณจะคอมเมนต์บอกอุ้ยเหี้ยแม่งผีอะไรวะหรือว่านู่นนี่นั่นยังจะดีสักกว่า
ใช่
การที่คุณมาคอมเมนต์ให้มันให้มันกำลังใจมันหายไปเชื่อไหมว่า ผมเจอคนประเภทแบบคุณเนี่ยมาคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากสุดท้ายปุ๊บเขาก็ต้องกลับมาขอโทษเราตรงที่ว่า ผมจะไม่ทำอีกผมจะไม่คอมเมนต์แบบนี้อีกคุณต้องนึกถึงใจเขาใจเราเว้ยให้
สรุปมันอ่านไหม
ให้เกียรติให้เกียรติซึ่งกันและกันผมทักไปแล้วนะเนี่ยคุณสันติเนี่ยอ่ะผมให้ดูเลยคุณต้องไปดูในข้อความไม่รู้คุณดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย เห็นป่ะผมทักไปแล้วผมไม่ได้ว่านะผมทักไปผมบอกว่า ไม่
ก็ให้เวลานะคะ ลูกเพจทุกคนคะ
เนี่ย
ขออนุญาตนะคะ ขอร้องเลยค่ะ รวมตัวนะคะ ไปกดรายงานให้หน่อยค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกด ไม่ต้องกดเลย ให้เขาสำนึกด้วยตัวเขาเอง เขาโตพอบรรลุนิติภาวะพอ อ่ะดูนะ ผมบอกกันเลยนะว่า ผมไม่ได้ว่าอะไร ผมแค่บอกว่าไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน งานคุณกับงานผมมันต่างกัน คุณจะมาคอมเมนต์ให้มันบั่นทอนจิตใจคนทำงานทำไมครับ คุณคุณคุณควรให้เกียรติคนทำงานด้วยกันนะครับ คุณไปคอมเมนต์คนทำงานเขาก็บั่นทอนหัวใจ ใจเขาใจเราครับ เนี่ย ผมไม่ได้ว่าอะไรเลย แต่ผมอยากบอกให้คุณรู้ว่าเอ้ย ใจเขาใจเรานะอย่าอย่าอย่าไปคอมเมนต์อะไรเลย
ใช่ครับผม
เพราะว่าทุกคนทำงานเนี่ยเหนื่อย
เรามีภาระเหมือนกันเหมือนคุณอ่ะคุณก็มีภาระเราก็มีลูก
ใช่ มีลูกมีลูกมีครอบครัวที่ต้องดูแล
ใช่ครับผม
นะครับ งานตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องควรทำอยู่แล้ว แต่ก็อย่าลืมนะครับนะกับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ ที่มาลงในเพจรายการหลอนบอกกันเลยนะทุกคนฮะ สปอนเซอร์เพิ่งมาในเพจนี้ อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์และคลิกลิงก์ปักหมุดด้านล่างฮะ
ขึ้นขึ้น มันขึ้นอีกแล้วพี่นพ
เฮ้ยอะไร
กดกดกดปัดออก
อ๋ออ๋อกดกดกดนี่ออก
ไม่ต้องกดตกตกลงนะ
กดหน้าอะไรนะ กดโอเคเหรอเออไม่ต้องไม่ต้องอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องโอเคโอเคดับเลย
อ่าโอเคอันนี้
อ่าเฮ้ยมันขึ้นอีกแล้ว
เฮ้ย
กดปิดไปเออ
ยังอยู่วะมาดูกัน
อยู่อยู่
ทำไมไลฟ์หลุดวะ
มันบอกมันไม่มีใครทักมา
เอาหลุดเหรอ
หลุดยังอยู่วะ
หลุดป่ะ
มันยังพิมพ์มาอีกว่าไม่มีใครทักมาเลย
หลุดไหม หลุดหรืออยู่
มันกวนแล้วแหละอันเนี้ยจริงมันบอกว่าไม่มีใครทักไป
หลุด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 
อ้าว
อ้าว
อ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไปไปตรงก็ได้ป่ะเดี๋ยวไปขยี้สปอน
ไอ้เหี้ยอะไรไปเลยวะ
แล้วนี้จบเลย
ขึ้นใหม่เลยขึ้นใหม่เลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึง
แป๊บนึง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 
ทำไมคนค้างอ่ะ
แสดงว่าเป็นที่แอปเหมือนที่กูเป็นเลย
เอาเหรอ
เอองั้นร้านขึ้นใหม่เลย
ไลฟ์บินหรือเปล่าวะ
เออไลฟ์